สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกหวยรวยเบอร์ ส่วนใครที่ไม่สมหวังในงวดนี้ ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ ให้คิดเสียว่า งวดนี้ไม่ใช่งวดของเรา วันนี้ ทางช่องจะได้นำแนวทางของบอกลาภด้วยตัวเลขมาให้ทุกท่านได้รับชม เรามาดูสถิติปี หกสาม ของบอกลาภด้วยตัวเลข ซึ่งทางช่องได้ไปเช็คดู ยี่สิบ งวดนะครับ ตั้งแต่มกรามา ยี่สิบ งวด เราดูชุดเด่นเขานะครับ ชุดสามตัวเด่นเขานะ จะมีมาหนึ่งตัวหรือสองตัวไม่มาบนก็มาล่าง เออ จาก ยี่สิบ งวด มาไม่มาหนึ่งตัวหรือสองตัว บางงวดมาทั้งบนทั้งล่างทั้งสองตัวก็มี มาทั้งหมด สิบเจ็ด งวด ก็ถือว่าสถิติดีมากๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น งวดวันที่ สิบหก ตุลา หกสาม เลขที่ออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง และ สาม แปด ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มีหนึ่งติด มี มีแปดติด ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ เรามาดูสถิติที่ดีที่สุดของบอกลาภด้วยตัวเลขประจำปี หกสาม คืองวดวันที่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชุดเด่นของเขา ศูนย์ สาม แปด นะครับ เลขที่ออก ศูนย์ แปด สาม และ ห้า เจ็ด ผิด ผิดตำแหน่งเฉยๆครับ ศูนย์ สาม แปด มาทั้งสามตัวเลยครับ มีหนำซ้ำคู่เด่นสองตัวยังมา แปด สาม เต็มๆ ให้ ทุกคนได้ชมเลยครับ ถือว่าเป็นชุดดีที่สุด ชุดเจ๋งที่สุดของบอกลาภด้วยตัวเลขนะครับ ศูนย์ แปด สาม นะครับ เข้ามาเต็มๆทั้งสามตัว แล้วก็ แปด สาม เต็มๆครับ เรามาดูงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งธันวาหกสามนะครับ เลขที่ออก เก้า เก้า สี่ และ แปด สี่ ชุดเด่นของเขาคือ สี่ ห้า เก้า โอ้โห น่าเสียดายมากครับ ชุดงวดนี้ น่าจะมาทั้งสามตัว มีห้ามาเข้ามาแทรกเฉยๆครับ มีหนำซ้ำ คู่เด่นสองตัวมา เก้า สี่ เต็มๆเลยครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตไหมครับ สามตัวนี้จะไม่มี ไม่ติดหนึ่งตัวก็ติดสองตัวตลอดนะครับ อย่างงวดนี้สี่ก็มา สี่มาบนมาล่างเลยครับ เก้าก็มาเองนะครับ จะเป็นอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ของบอกลาภนี่ เรามาดูงวดที่ผ่านมานะครับ สดๆร้อนๆ สิบหก ธันวาหกสาม เลขที่ออก สามศูนย์สาม เจ็ดศูนย์ ล่าง ชุดเด่นของบอกลาภให้ สอง เจ็ด แปด คู่เด่นสองตัวมี เจ็ดศูนย์ นี้ก็ติดเต็มๆนะครับ เข้าเต็มๆ เจ็ดศูนย์ เห็นไหมครับ เจ็ดก็ยังติดมาอีกนะครับผม จะเป็นอย่างนี้เท่าที่เช็คดูนะครับ ยี่สิบ งวด ถูกสิบเจ็ดงวดนะครับชุดเด่นเขาจะเข้าเข้าตลอดนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่สวยหรูที่ดีนะครับ ใช้เป็นแนวทางได้นะครับของบอกลาภ ถือว่างวดนี้เข้ามาเจ็ดศูนย์ล่างเต็มๆนะครับ โอเค ก็ถือว่าเยี่ยมมาก เรามาดูที่งวดที่จะถึงครับ 30ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชุดเด่นของบอกลาภมีศูนย์มีหนึ่งมีห้า คู่รวยสามตัวมีศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า หก สาม หก สาม สี่ แต่ทางช่องมองแล้วก็ชอบเลขหก สาม สี่และห้า หก สาม หก สามในปีพศนะ ห้า หก สามปีพศนะครับก็ถือว่าสวยนะครับ สองตัวนี้ชอบห้า หก สามและหก สาม สี่ เรามาดูคู่เด่นสองตัวมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก หก สาม หก สี่ หก เจ็ด ท่านผู้ชมดูสิครับว่าจะชอบตัวไหน เออแต่สองตัวทางช่องก็ชอบ ห้า หก หก เจ็ดนะครับ หก สามอย่างนี้ก็น่าสนนะครับเพราะว่าเลขต่ำมันออกไปแล้วนะงวดที่ผ่านมาออกศูนย์ สามไปแล้ว งวดนี้ก็น่าจะมาเลขกลางๆนะ เลขกลางๆยังไม่ออกสักทีเลยครับ โอเคนะครับทุกท่าน รับชมแล้วมีความรู้สึกอย่างไรถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีนี้ขอบคุณครับ